เข้าห้องไปนะครับ ห้องนี้ทางด้านขวามือก็จะเป็นห้อง Master Bedroom นะครับ ห้อง Master Bedroom เนี่ยเป็นห้องที่ค่อนข้างจะต้องพิเศษกว่าห้องอื่นนะครับ ห้องนี้นะครับก็จะแต่งในสไตล์ Modern Luxury เช่นเคยครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันดีๆนะครับ แล้วก็เรามาพบกับรายการ Design Dee Dee นะครับ เป็นการนะครับสร้างบ้านนะครับกับตกแต่งครบครบวงจรในเขตย่านดินแดงเป็นเขตเศรษฐกิจนะครับของเขตกทมนะครับ ในการสร้างเนี่ยนะครับก็เป็นการสร้างบ้านนะครับเป็นสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็ตกแต่งโมเดิร์นก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ ด้านในจะเป็นการดีไซน์แบบไหน ซึ่งสวยแน่นอนนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นประตูรั้วกว้างประมาณยาวประมาณ สิบ เมตรนะครับ พื้นที่ยาว สิบ เมตร ก็เป็นเราก็ทำเป็นสไลด์สองตอนนะครับ พื้นที่ใช้สอยตรงนี้ก็จอดรถได้ประมาณ ห้าถึงหก คันนะครับ ด้านนี้ก็เป็นประตูรีโมทนะครับ ก็ค่อนข้างจะใช้ตัวใหญ่เพราะมันหนักนะฮะประตูใหญ่มาก ตรงนี้ก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการจัดสวน เดี๋ยวเราก็พามาดูครับว่าเราจะจัดสวนกันแบบไหนนะครับ เราก็พามาดูนะครับ บ้านทางนี้นะครับก็เป็นการออกแบบที่ลงตัวนะครับ พื้นที่การต่อเติมและตกแต่งเนี่ยค่อนข้างจะใช้เต็มเลยทีเดียวครับ เป็นพื้นที่ในเต็มพื้นที่หนึ่งร้อยตารางวาเนี่ยพื้นที่ไม่เหลืออะไรให้ที่จะไม่ตกแต่งนะครับ ด้านนี้ก็จะต้องเป็นสวนนะครับคนนี้ก็จะเป็นเหมือนที่นั่งพักนะครับ ก็เป็นเก้าอี้สไตล์แบบญี่ปุ่นนะฮะก็นั่งดูรถนะครับ แล้วก็ดูคนเดินไปเดินมานะครับ เพราะว่าพื้นที่นี้คนเดินเยอะมากนะครับคราวนี้เราก็เราก็จะพาไปดูด้านในบ้านนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นประตูอลูมิเนียมสไลด์นะฮะพื้นที่เข้าไปนะครับ ก็บ้านค่อนค่อนข้างค่อนข้างจะกว้างครับ บ้านค่อนข้างจะกว้างนะฮะก็เดินเข้าไป เราก็มาเจอกับห้องรับแขกนะฮะ บ้านเนี่ยในตัวบ้านก็ประมาณเกือบสามร้อยตารางเมตรนะครับในการสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมานะครับ บ้านหลังนี้จะออกด้านในเนี่ยการตกแต่งภายในด้านล่างเนี่ยก็จะมีทั้งผสมผสานมีทั้งสไตล์มินิมอล modern luxury แล้วก็ black tone นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในกันนะครับว่าแต่ละโซนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ในการออกแบบบ้านตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะกว้างออกไปสู่ห้องดูหนังอยู่ด้านหลัง ด้านนี้นะครับก็จะเป็นห้องรับแขกเราก็จะแบ่งโซนเพราะว่าประตูทางเข้าเนี่ยอยู่ด้านขวามือนะครับ ตรงนี้ลูกค้าได้ออกแบบเป็นโซฟาไว้นะครับ ก็ซึ่งสั่งมาแล้วนะครับ แต่ยังของยังไม่มาถึง ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็น cabinet ทีวีตัวนี้ cabinet ทีวีตัวนี้ลูกค้าบอกว่าจะต้องทะลุมองผ่านไปด้านหลังโต๊ะทานข้าวได้ด้วยนะครับซึ่งด้านหลังก็เป็นโต๊ะทานข้าวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตู้โชว์ตกแต่งด้วยกระจกแล้วก็บานนะครับเป็น rose gold นะฮะด้านนี้ก็จะแต่งผนังด้วยคิวโพลีซึ่งเป็นรูปแบบที่ทั่วไปไม่ได้ยากมากนะครับตัวนี้พอเข้าไปเนี่ยจะเป็นห้องนอนของคุณแม่นะครับห้องนอนคุณแม่ก็จะแต่งเป็นสไตล์มินิมอลนะครับบานตู้ไม่ต้องมีนะครับตัวนี้ก็ลงตัวเลยทีเดียวครับ นี่ก็เป็นลิ้นชักนะครับเป็นสไตล์มินิมอลด้านนี้เป็นห้องน้ำนะครับก็ผู้สูงอายุก็สามารถเดินเข้าได้เลยนะครับตัวนี้เป็นบ้านที่ค่อนข้างจะไม่ใหญ่และไม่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 เล็กมากครับด้านนี้นะครับโต๊ะอาหารแต่ก็เป็นพื้นที่วางโต๊ะอาหารแล้วก็บ้านเนี่ยจะใช้ม่านปนมูลี่มานะครับตรงนี้ก็จะเป็นมูลี่ซึ่งเราจะมองเห็นไปที่จอดรถด้านหน้าได้พื้นที่ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะนั่งทานข้าวได้ประมาณสักแปดที่นั่งได้ครับตัวนี้ส่วนด้านนี้นะครับห้องเขาเรียกว่าห้องดูหนังฟังเพลงร้องเพลงของลูกค้านะครับห้องนี้นะครับก็เป็นห้องค่อนข้างจะคลายเครียดนะฮะด้านนี้นะครับเป็นการตกแต่ง black tone นะฮะโซสไตล์ black tone เนี่ยสไตล์ black tone ก็จะมีการตกแต่งทั้งหมดทั้งรอบห้องนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ทีวีนะครับเป็นลำโพงของลูกค้าก็เป็นตู้โชว์นะครับตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยไฟ แอล อี ดี แล้วก็ระแนงไม้นะครับตรงนี้ก็ลูกค้าได้ test ระบบแล้วบอกสุดยอดนะครับห้องนี้ก็เก็บเสียงเรากูเก็บเสียงทั้งหมดครับก็เสียงค่อนข้างจะ perfect เลยทีเดียวครับโอเค นี้นะครับเดินเข้าไปซ้ายมือนะครับก็เป็นพื้นที่ประมาณสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบก็จะเป็นพื้นที่ของครัวนะฮะเราก็ได้ทำดีไซน์นะครับเป็นครัวนะครับก็เป็น top แกรนิตเช่นเคยครับก็เป็นสีเทาอ่อนๆนะครับตรงนี้ก็ครัวพื้นที่ใช้สอยได้จริงตรงนี้เป็นแก๊สนะครับนี่นะครับก็แก๊สวางด้านนี้ได้นะครับเป็น hood ตัวนี้ลูกค้าได้ซื้ออุปกรณ์มาให้เราเองนะครับก็เป็นครัวใหญ่เลยทีเดียวครับเดี๋ยวเราพาไปดูชั้นสองกันครับ ตรงนี้บันไดเดินขึ้นไปนะครับเราก็ได้ทำเป็นไม้ยางพาราซึ่งก็แข็งแรงเลยทีเดียวครับโซนชั้นสองนะครับด้านนี้นะครับก็เป็นตู้โชว์สำหรับโชว์ตุ๊กตาแล้วก็ใส่ตู้เย็นนะครับด้านนี้ก็เป็นงานเช่นเคยครับงานเฟรม rose gold ก็เป็นสีขาว โปร่งดูสวยเลยทีเดียวครับ ซึ่งห้องด้านหน้าเข้าไปในห้องด้านหน้าห้องด้านหน้าก็จะเป็นห้องพระนะฮะห้องพระซึ่งอยู่หน้าบ้านนะครับก็เป็นลายไม้โอ๊กนะครับก็ พระค่อนข้างจะลูกค้าของ request มาบอกพระเยอะมากแล้วก็ดีไซน์เป็นทั้งหมดเนี่ยสี่ขั้นนะครับก็โค้งก็สวยเลยทีเดียวครับห้องนี้ ห้องนี้เป็นห้องทำงานนะครับ ห้องทำงานลูกค้านะครับเขาก็ลูกค้าก็อยากพักผ่อนด้านห้องนี้นะครับ ก็เป็นห้องใส่หนังสือวางหนังสือนะครับ แล้วก็ดูทีวีเป็นห้องคือชั้นสองเนี่ยการใช้ชีวิตลูกค้าเนี่ยก็ต้องการที่จะพักผ่อนหรือว่าคลายเครียด เพราะว่าบางท่านเนี่ยไม่มีทีวีอยู่ในห้องนอนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องที่พักผ่อนหย่อนกายในการขึ้นมาหลังจากเราเหนื่อยงานมากๆ แล้วก็มาห้องนี้ได้นะครับ อ่านหนังสือคลายเครียด ตรงนี้ก็เป็นม่านนะครับ ห้องนี้ก็ค่อนข้างจะลงตัวนะครับ ห้องนี้เป็นห้องรับแขกใช้เฟอร์นิเจอร์นะครับ เป็นบริษัท EXCEL Furniture design นะครับ ก็สวยลงตัวดูมินิมอลดูคลาสสิกมากเลยครับ ก็ด้านนี้ก็จะเป็นกระจกลูกฟูกนะครับ ด้านนี้นะฮะ ปิดไฟไปหัวเตียงนะครับ ลงตัวครับห้องนี้ เข้าห้องไปนะครับ ห้องนี้ทางด้านขวามือก็จะเป็นห้อง Master Bedroom นะครับ ห้อง Master Bedroom เนี่ยเป็นห้องที่ค่อนข้างจะต้องพิเศษกว่าห้องอื่นนะครับ ห้องนี้นะครับก็จะแต่งในสไตล์ Modern Luxury เช่นเคยครับ ห้องนี้จะออกโทนสีครีมเข้มนะครับ ครีมเข้ม เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นลายหิน สีเทานะครับ นี้ไฟเราก็จัดหาให้ลูกค้าอย่างสวยงามนะครับ ตรงนี้จะเป็น cabinet ทีวีนะครับ ซึ่งตรงนี้วาล์วแอร์ให้กับลูกค้านะครับแอร์จะได้เป่าที่ลงตัวพอดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนเดินไปนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ก็ประมาณ สาม เมตรนะครับ ก็เราก็จะแบ่งทั้งหมดเนี่ยเป็น หก บานนะครับ ก็จะมี ความสูงเนี่ยจะสูงประมาณ สาม เมตรนะครับ เราก็แบ่งเป็น สอง ท่อนนะครับ ท่อนล่างกับท่อนบน ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะแป้งนะฮะ ไว้เลื่อนนะครับ นี่เป็นตู้โชว์นะครับ ก็ค่อนข้างสวยและลงตัวมากเลยครับในบ้านหลังนี้นะครับ รายการ Design Dee Dee วันนี้เราก็พามาดูแทบจะครบหมดกับบ้านย่านดินแดงหลังนี้นะครับของบ้านคุณต้นเป็นการสร้างและตกแต่งภายในครบวงจรนะครับ ทางรายการเรานะครับก็ฝากนะครับผลงานของเราเราจะได้ไปทำการถ่ายทำหรือรีวิวในบ้านหลายๆหลังที่มีการดีไซน์ต่างๆกัน เพื่อเป็นไอเดียให้กับการสร้างบ้านและตกแต่งภายในของทุกๆท่านนะครับ ก็ฝากผลงานของเรานะครับในการทำรายการนี้ไปด้วยนะครับ ให้กำลังใจกันกด subscribe ด้านล่างนี้ครับ